ไม่อยากเป็นโรคไตป้องกันอย่างไรดี เชื่อไหมคะหลายคนเนี่ยพอทราบในเรื่องของการเป็นโรคไตก็ไม่มีใครอยากเป็นละค่ะ แล้วเราจะต้องป้องกันอย่างไร วันนี้พี่ปลาเอาข้อมูลมาให้นะคะ เรามาฟังกันเลยค่ะ ผู้ที่จะเกิดเป็นโรคไตวายนะคะ แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มค่ะ ได้แก่กลุ่มที่มีโรคที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคไตอยู่แล้ว กลุ่มนี้ที่สำคัญก็ได้แก่พวกโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคนิ่ว กลุ่มที่ 2 ได้แก่กลุ่มที่มีโรคซ่อนอยู่แต่ไม่รู้ตัว บางท่านรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสุขภาพแข็งแรง ในขณะที่บางท่านก็กินยาที่แพทย์ไม่ได้สั่งให้เป็นประจำ ในกลุ่มแรกพี่ปลาบอกเลยนะคะ ต้องมาพบแพทย์เป็นประจำ เป้าหมายของการรักษาที่แพทย์แจ้งให้ทราบก็มีความสำคัญอย่างยิ่ง สำหรับใครนะคะที่มีความดันโลหิตสูง จะต้องดูแลตัวเองให้ระดับความดันโลหิตเนี่ยต่ำกว่า 130/80 มิลลิเมตรประหลอด ในขณะที่ผู้ป่วยเบาหวาน จะต้องคุมระดับน้ำตาลในเลือดตอนเช้าอยู่ในระดับ 90 ถึง 130 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ การดูแลตนเองและใช้ยาให้ได้ผลตามที่แพทย์และพยาบาลแนะนำ จะมีผลช่วยป้องกันการเกิดโรคไตวายได้ค่ะ ในกลุ่มที่ 2 ถ้าเรารู้สึกว่าตัวเองสุขภาพดี ไม่เคยเจ็บป่วยต้องเข้าโรงพยาบาล บางรายนะคะเป็นนักกีฬา แล้วก็เหล่านี้ก็ไม่ได้รับประกันนะคะ ว่าเขาจะไม่เป็นโรคไต แม้บางครั้งเนี่ยจะไม่มีอาการใดๆเลยก็ตาม พี่ปลาบอกเลยนะคะว่าอาจจะมีโรคไตซ่อนอยู่ในตัวเองเป็นได้ ทางที่ดีต้องลองพิจารณาทำแบบนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ที่จะบอกว่าวิคนทั่วไปเนี่ยไม่เป็นโรคไตหรือไม่เป็นอะไรไม่มีใครบอกได้ล่ะค่ะ แต่วิธีการต่อไปนี้จะเป็นการที่เราตรวจเช็คว่าตัวเราเนี่ยมีโอกาสเป็นโรคไตหรือไม่ มาฟังพี่ปลาต่อเลยนะคะ ข้อที่ 1 วิธีที่ดีที่สุดก็คือ เราจะต้องไปตรวจร่างกายเป็นประจำทุกปี ซึ่งจะรวมถึงการตรวจสุขภาพไตขั้นต้น 3 ประการ ได้แก่การวัดความดันโลหิต ตรวจปัสสาวะและตรวจเลือดหาระดับครีเอตินีน การตรวจจะบอกได้ในขั้นต้นว่าเรามีโรคไตซ่อนอยู่หรือไม่ ถ้าเรามีความผิดปกติแม้แต่เพียงเล็กน้อยนะคะ แพทย์ก็จะแนะนำให้รับการตรวจเพิ่มเติมเพื่อยืนยันข้อวินิจฉัย 2. สนใจสุขภาพของตนเองนะคะ รับประทานอาหารที่มีคุณค่า ออกกำลังกายเป็นประจำ พักผ่อนให้เพียงพอ ถ้ามีกิจกรรมที่เสี่ยงต่อโรคไตก็ควรจะหลีกเลี่ยง ซึ่งที่สำคัญได้แก่การงดบุหรี่ หลีกเลี่ยงสุรา ออกกำลังกาย ดื่มน้ำสะอาดอย่างพอเพียงเป็นต้น ข้อ 3 ถ้าร่างกายนี้แสดงสัญญาณอันตราย บอกโรคไตอันใดอันหนึ่ง เราควรไปพบแพทย์เพื่อรับการตรวจ ซึ่งอาจพบว่าท่านไม่มีโรคใดๆเลยก็ได้ หรือบางท่านอาจมีความผิดปกติของไตเล็กน้อย การรักษาก็แค่ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตก็เพียงพอ ซึ่งในกลุ่มนี้ถ้าทิ้งไว้นานโดยไม่ทำอะไรก็อาจจะเกิดโรคไตเรื้อรังได้ คราวนี้เรามาดูเลยค่ะ สัญญาณอันตรายบอกโรคไต6ประการ 1. ปัสสาวะสีเข้มแบบสีน้ำล้างเนื้อ 2. ปัสสาวะขัด 3. ปัสสาวะบ่อย 4. บางรายนะคะ ก็จะมีอาการบวมบริเวณหน้าและก็เท้า อันนี้สังเกตดีๆนะคะ ถ้าใครมีอาการบวมบริเวณหน้าและเท้าอย่านิ่งนอนใจและปล่อยไว้ แสดงว่าเราจะมีสัญญาณที่จะเกิดโรคไตได้ค่ะ ข้อ 5 ปวดหลังแล้วก็ปวดเอว ข้อ 6 ความดันโลหิตสูง ข้อที่ 4 นะคะ เลี่ยงการซื้อยากินเองเป็นประจำ พี่ปลาบอกเลยว่าหลายคนนี่จะซื้อยามาทานเองเสมอเลย เราไม่ทราบหรอกค่ะว่ายาเรานั้นมันจะมีผลข้างเคียงหรือมีสิ่งต่างๆที่เป็นอันตรายต่อร่างกายของเราหรือไม่ เพราะฉะนั้นที่ดีที่สุดคืออย่าซื้อยามาทานเองนะคะ ถ้าเรามีอาการผิดปกติใดๆเนี่ยเราควรที่จะไปพบแพทย์ สิ่งหนึ่งที่พี่ปลาจะบอกเลยว่าหลายคนเมื่อซื้อยามาแล้วทานแล้วไม่หายก็ไปซื้อซ้ำทานซ้ำ โดยเฉพาะหลายคนที่เป็นโรคเรื้อรังนะคะ ที่มีอาการเช่นปวดกล้ามเนื้อ เป็นโรคผิวหนัง มักจะซื้อยามาทานเองตลอด การกินยาที่เราไม่ทราบสรรพคุณแล้วเราก็เชื่อตามคำโฆษณา เมื่อกินเข้าไปมากๆก็จะทำให้เกิดอาการไตอักเสบจนเป็นไตวายเรื้อรัง สุดท้ายโรคที่มีอยู่ก็ไม่หาย แถมเราจะมีโรคไตวายเพิ่มมาอีกด้วยนะคะ ข้อที่ 5 เราต้องระมัดระวังอย่าให้เกิดอาการท้องเสีย โดยกินเฉพาะอาหารที่สะอาดปรุงสุกใหม่ๆ ถ้าเกิดท้องเสียเนี่ยเราจะต้องได้รับน้ำทดแทนอย่างเพียงพอ ถ้ามีโรคไตเรื้อรังอยู่แล้ว การที่เกิดท้องเสียจนทำให้ร่างกายขาดน้ำอย่างรุนแรง และเกิดภาวะไตวายเฉียบพลันและบ่อยครั้งไตที่วายแล้วก็ไม่ฟื้นกลับมาอีกเลย อันนี้เราต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากเลยนะคะ ถึงตอนนี้แล้วพี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆให้ท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ ตามพี่ปลามาเลยนะคะ ข้อที่ 6 หลีกเลี่ยงยาเสพติดต่างๆ โดยเฉพาะต้องการงดการสูบบุหรี่ ซึ่งมีผลทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น และทำให้ไตของเราเนี่ยเสื่อมได้เร็วเลยนะคะ ข้อที่ 7 การกินยาซ้ำซ้อน มียาหลายอย่างที่แพทย์จ่ายผู้ป่วยนะ บางครั้งก็เป็นเช่นยาโรคปวดข้อปวดเส้นปวดกล้ามเนื้อ ยาที่จ่ายเป็นกลุ่มยาหนึ่งที่เรารู้จักนะคะ ซึ่งเป็นยาลดการอักเสบฤทธิ์จะแรงมาก กินแล้วอาการปวดมักจะทุเลาลง แต่ก็จะเป็นอาการทุเลาที่เรียกว่าเป็นชั่วคราว เพราะไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุ หลังหมดฤทธิ์ยาผู้ป่วยจะกลับมามีอาการปวดได้อีก โดยทั่วไปแพทย์ก็จะพยายามแก้ไขต้นเหตุนะคะ ท่านที่ป่วยเนี่ยเป็นโรคปวดต่างๆ ยาที่รับประทานเข้าไปมากๆเนี่ยถ้าเรานะคะไม่ดูแลตัวเองดีๆ บางครั้งก็อาจจะเกิดผลเสียต่อไตได้ หลักอันหนึ่งเนี่ยก็คือยานะคะยาทานยาติดต่อกันนานเกินไปแล้วเราต้องไปตรวจตามนัดไปพบแพทย์สม่ำเสมอนะคะ เพราะเขาจะมีการเช็คอยู่เสมอเลยว่าเราเนี่ยสามารถหยุดยาหรือปรับยาอย่างไรได้ แต่ถ้าเราทานต่อเนื่องไปแล้วเนี่ยอาการต่างๆก็อาจจะเป็นมากขึ้น ปัจจุบันพบว่ามีผู้ป่วยบางรายพอกินยาหมดอาการยังไม่หาย ก็นำซองเปล่าเนี่ยไปซื้อยากินเองค่ะทำให้เกิดโรคไตเรื้อรัง ที่น่ากลัวก็คือโรคไตจากยานี้เป็นแบบเงียบๆผู้ป่วยเองก็ไม่มีทางทราบเลยค่ะ โดยเฉพาะในระยะแรกถ้าไม่ได้รับการตรวจ เชื่อไหมคะ หลายรายมาพบแพทย์เมื่อไหร่คะอาการของโรคไตวายเนี่ยเป็นมากขึ้นแล้ว พี่ปลาถึงอยากจะเน้นและย้ำเสมอเลยว่า ผู้ป่วยถ้ามีโรคที่เช่นปวดกล้ามเนื้อจากการทำงาน ถ้าสมมุติว่าเราเป็นไปได้เราควรปรับวิธีการทำงานนะคะ เพื่อให้อาการปวดต่างๆเนี่ยลดลง แต่ว่าถ้าเราซื้อยามารับประทานเอง แล้วอาการไม่ดีขึ้นอันนั้นจะอันตราย 8 อย่าหลงคำโฆษณา ซึ่งบางครั้งเนี่ย ในท้องตลาดจะมีการขายอาหารหรือขายสิ่งต่างๆ ที่บอกทำให้สุขภาพของเราดีขึ้น และเชื่อไหมคะถ้าเราไม่ได้ศึกษารายละเอียด สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ทานเข้าไปเนี่ยมันอาจจะมีผลต่อ ไตหรือการขับของเสียออกจากไตนะคะ เราต้องอ่านสลากอาหารให้ชัดเจน และข้อที่สำคัญว่ามีข้อจำกัดหรือข้อควรระวังประการใดบ้าง ในผู้ป่วยโรคต่างๆเนี่ย อาจจะมีอาการผิดปกติและที่สำคัญเวลาทานไปแล้วเนี่ยเราต้องสังเกตนะคะ ถ้าเรามีอาการผิดปกติต่างๆเนี่ยอาจจะต้องหยุด แล้วก็ไปตรวจดีที่สุดพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่า โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัว ก่อนที่เราจะทานอะไร เราควรจะศึกษาและปรึกษาแพทย์ค่ะ สิ่งต่างๆ เหล่านี้พี่ปลาอยากจะย้ำนะคะ การดูแลตนเองที่สำคัญของคนไข้ที่เป็นโรคไตหรือป้องกันไม่ให้ตัวเองเป็นโรคไตก็คือ เราจะต้อง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์อย่างง่ายๆนั่นแหละค่ะ เชื่อไหมคะ เราต้องทำให้ได้ ดูแลสุขภาพตัวเอง พักผ่อนให้เพียงพอ และที่สำคัญตรวจสุขภาพประจำปี เราต้องตรวจสุขภาพประจำปีอย่างน้อยปีละครั้ง และถ้ามีอาการผิดปกติอะไรก็อย่าซื้อยามาทานเองนะคะ ต้องควรจะไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุที่ชัดเจน ที่สำคัญอย่างหนึ่งที่พี่ปลาอยากจะบอกเลยนะคะว่าถ้ามีอาการอะไรต้องรีบไปพบแพทย์ค่ะ อย่าลืมนะคะ มาดูแลสุขภาพกันค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้ามีอาการผิดปกติก็ต้องรีบพบแพทย์ แล้วก็ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆให้ท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลาค่ะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
กดกระดิ่ง ช่อง YouTube Healthy Fish.
ช่อง YouTube Healthy Fish